ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้พบกับช่อง Phumphumi Channel นะผม ก็ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะผม ปะวันนี้เราก็จะมาทำอะไรนุช
มาเล่นแรงแล้วก็ รีวิว skin อะไรก็ไม่รู้กระจอกกระจอก
skin แม็ก10นะฮะ ที่มันอยู่ในตู้นี้เลย ไหนวะอันไหนวะนี่ผมเพิ่งสุ่มได้สดๆเลยแล้วผมก็จะมาคลิปเนี่ย
ใช่ครับเพื่อนผมแบบเติมไงหยอกหยอก
skin ไม่ได้เติม skin นี้ ก็ บวก
ไม่ได้ดี
damage 1ลด magazine 1บวกแม่นยำ2โน้ตว่าดีไหม
ก็ ดีมั้ง
เขาว่าดีอยู่นิดนึง นั่นแหละ
ดีอยู่นะไม่ได้ดี
มาเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเล่น rank ใหญ่กันนะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าโน้ตกับผม rank อะไรเนี่ยแค่ดูระหว่างขา นั่นแหละไป ไปเล่นละกัน ทำภารกิจแป๊บ
ต้องหาชุดเติมอะผมไม่มีตังค์เติมช่วงนี้ เติมเท่าไหร่
นี่ผมทำภารกิจแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม อ้าว กำลังจะกดสำรวจเลยไปแล้ว
เดี๋ยวรีวิวช่องให้แบบสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ต้องกดอันสับนะครับ
มา ทุกคนนี่ก็อัดตัวอยู่ที่25นะ ยิงหัวก็อยู่ที่อะไร137
รีวิวเลยนะจังหวะนี้
ผมว่าดีอยู่นะเหมือน MP5 skin ไหนก็ไม่รู้แต่มันมีสัก skin หนึ่งอะที่มันเป็นแบบนี้
โคตรมีความรู้
นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ไฮไลท์ให้ดู เดี๋ยววันนี้จะตามหาแม็กซิบกันนานหรือว่าต้นเกมไปเลยได้เลยอะไรอย่างนี้
เฮ้ย เอาตัวรอดเล่นแต่แม็กซิ
สู้อย่างมีสไตล์
แม็กซิบทั้งเกม ถ้าผมเจอแม็กซิบผมจะเล่นแบบทั้งเกมเลยนะ
แต่ต้น เกมอะ ต้นเกมมาเล่นปืนอื่นก่อนก็ได้นะ
ต้นเกมถ้ายังไม่เจอแม็กซิบก็เล่นปืนเลย
ไหนตรงไหนตรงไหนหอว่ะ
ลงไหนก็ได้หอก็ได้อะไรก็ได้ หอน่าจะมีแม็กซิบอยู่
แต่เราจะพาไปตายกัน
เราจะพาไปตายกันนะฮะ
ก็คุณคิว
เมื่อไหร่จะถึง
บอดเป็นเท่จัง
ใส่บอร์ดเขาเหรอ
บอดอะไร
ไม่รู้ใส่มางั้นแหละ อะไรเนี่ยอ๋อ M14 M14 ก็น่าเล่นนะคุณผู้ชมช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับจะไปเยอะ
ขีด3บอกเลย บาเลตโน้ตบาเลต
เฮ้ย
มาไว้ก่อน ตรงที่เขามาคือมีบาเลตนะ
สายสนายอย่างรอห้า ของขโมย
แต่โน้ตต้องเล่นแม็กสิบทั้งเกมเอาไปเล่นต้นเกมก่อน ถ้ายังไม่เจอแม็กสิบ
ขอแม็กซิบหน่อยดิพี่
มีแม็กสิบไหม เทพเจ้าพระเยซูจงเสกแม็กสิบมาข้างหน้า แม็กสิบหาย โป
เฮ้ย
มันจะไม่มีแม็กสิบจริงๆเลยอ่ะ
ปกติที่เลือกมาตรงนี้เพราะว่าเห็นแม็กซิบ
เฮ้ยนี่ไงแม็กสิบมาแล้ว
อยากให้แม็กซิบมีแบบอัพอะอัพเวลอะ
อัพเวล3อ่ะ
อืม เวล5ดิ
โหแม็กสิบเวล 5
โอ้ยเจอสองควงมาเล่นก่อนแล้วกัน
เอาสองควงมาเล่นก่อน เอ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชม ทิ้งปืน AK ไปเลย ไม่ใช้ละ A King เอ้ยไม่ใช่ A King A คง
เจอ
AK เนี่ยไม่ใช้ละ ผมจะเล่นแต่แม็กสิบ
เจอแม็กซิบอีกกระบอกแล้วเหรอ
ยัง เจอแค่กระบอกเดียว
ปืนอะไรไม่
อุ้ย MCN 11 ขีดน่าเล่นอะแต่ไม่เอา เพราะว่าตอนนี้เราต้องแม็กสิบ
ทำไมเขา อ๋ออ๋อปืนเดียวเลย ขอแม็กซิบหน่อยดี แบบอยากได้แบบ
เอ้ย
พระเจ้า
มันอยู่ข้างล่างเปล่าแม็กซิบ
มาขับรถหาเลย
เจอเคียว คุณผู้ชมผมลืมบอกเลย
มาขับรถ
ผ่านไปตั้งหลายคลิป ผมเพิ่งไปเติมเคียวมาไม่ใช่เพิ่งหรอกนานแล้วแหละไม่ได้มารีวิว
ตั้งแต่เขาเติมมาเขาโคตรถูกเลย
แล้วไปไหนแล้วนะโอ้โห ดับเบิลโนกิว
เจอกระสุน MC เยอะมากเลย
วงยังอยู่กับเราอยู่ โน้ตว่าวงหน้ามันจะไปไหน วงต่อไปวงสองอะ
หน้ามันจะไป ไม่
โอ
ใน้แผนที่
ย
เขาว่าลง
ลงเลยลงเก็บเครื่องบิน
เฮ้ยขอแม็กซิมหน่อยดี พระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
มาทำไม MP5 เอามาทำไม ไอไม่ต้องแจ้ง
กระสุนแม็กซิบเขาโคตรสวยอ่ะ2222เอ้ยไม่ใช่222ยิงไว้ก่อนถังแดงเดี๋ยวจะมีคนมาหลอย โดยเฉพาะคนที่อยู่ทีมผมเนี่ยจะหลอยผมทุกครั้งเลย
ลงเรียบร้อย
เว้งเว้ง ลบอุ้ยเสือสั้น
เลื่อนรถ
โหเกือบครึ่งหลอดอะเคียวมันมี damage แรงขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชม
ไม่ ตอนแรก มันชน
อะไรนะ อุ้ยเผื่อโดน
มันจะพังยังได้ แป๊บนึงตู้มีให้แลกปะ
ตู้อะไรตู้สิ่งไหน
มีแม็กสิบให้แลกปะ
ไม่รู้อะ ลองอุ้ยมีศพคน
เหมือนจะมีนะ
เหมือนมีตัว
แล้วประมาณ100ด้วยเขาจำได้มั้ง
ประมาณ101แต่ตอนนี้ผมไม่มีเหรียญเลย
เพราะพวกปืน
อ้าว
โอ้โหไม่มี
ไม่มีรถ
ท้อจัง
อยู่กับน้องโน้ตทอนะผมก็ถือแม็กซิบไว้ก่อน เพื่อเป็นศักดิ์ศรี
คุณมีจะกินรถอะไรแม็กอาเดมีป่ะ
มี skin นี้เขามี
แต่เขาอยากได้ไอ้ที่มันแบบ แม็กลาเรน สีม่วง มันทำดี
ผมต้องเป็นแผนกชาร์จอย่างเดียว
มาดิชาร์จของคนไปก็ได้
ปิ้ว
เฮ้ยกดตั้งนานไม่ติด ภูมิเจ็บ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ ปรึ ปรึแตก
ภูมิสองทางภูมิสองทาง
จะทางไหนก็ไม่รู้อะขอรูทของก่อน เอ้ยมีซองควงว่ะ ปืนที่ผมอยากเล่นคอมโบกันสองปืนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ารอไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นสองปืนนี้คอมโบกันคลิปหน้า
ภูมิเขาขอตัวนะ ขอให้ศพมันมีแม็กสิบ
ไม่มีเลยเฮ้ยทำไมมันได้ซองควงกันเยอะจังอะ
ถ้ามันไม่มีจริงๆนะ ไม่เล่นแล้วให้คุณรีวิวจบ
เขาน่าจะรีวิวเองคนเดียวอะนะ
พอแล้ว
โน้ตเล่นปืนเลยอีกปืนหนึ่งสองซองควงก่อน
เขา เป็นตัวประกอบ
ตัวประกอบฉาก
ที่แบบมาแบกแรงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย อย่าเลย
ไม่รู้ลูกเลย
ไปไหนต่อ ไปหอนาฬิกาไหมที่เดี๋ยวโอ้ยโน็อต ลำโพงเริ่มสะท้อนแล้ว
ไม่น่าไม่เกี่ยว
โอ้ โน็อตเปิดปิดไมค์ใหม่
มันเกี่ยวที่อะไร
เอาละเผลอเก็บ UMP มา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ชัดแล้วชัดแล้ว
เราเป็นมือใหม่ไงแบบเสียงก็ต้องมีแบบกระตุกเป็นปกติ
ตอนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมพอดี
จะตายหนึ่ง แอก
โนเปอร์โนคิวมันไม่ตึงพอ
ก๊อตก๊อตก๊อต
ยิงให้หน่อยผมยิงไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่โนเปอร์โนก็อตโนเปอร์โนเปอร์ ระเบิดแล้ว ทุกคนลูม
เออผมว่าคุณจบแล้วเนี่ย
ต้องให้เจ้าของช่องรีวิวดิ โอ้โห มันมีเคียวในโซนเนี่ย
ครูเก็บข้าวเนี่ย หิวข้าว
เหรอ
อยากขึ้นไปบนโรงงาน เราไม่คิดถึง
ฝากกดติดตามให้มันถึง100 ซับด้วยนะคุณผู้ชม
ครบปี ปีละ100
อีกไม่กี่เดือนก็จะครบปีหนึ่งแล้วนะที่ทำยูทูบเบอร์มาเนี่ย มีอะไรบ้างอุ้ย ไม่ได้แอร์บอลเลยสักลูก เขาไม่มีแอร์บอลโนตมาขอลูกหนึ่ง
เสียง
อุ้ย
ไม่มีเอลวอแต่มีตัว เอามาเขามีสี่ลูกให้สองลูกก็ได้หรือเอาลูกเดียว
ลูกเดียวพอ เย้มี8ลูกแล้ว
อะไรวะ เอามา
มาเอามาเอามามาเอาไป
เอามาอีกลูกนึง
ไม่เอา ตอนแรกผมมี7ลูก และนี่ก็จะมาทวง
สี่เอาก็คนละห้า
มีเท่าไหร่
ถ้ามีสี่
ไม่มันเท่ากันไม่ได้
ได้ดิเขาสกายเลอร์มาภูมิไม่ได้เอามา
โอ้ยเหนื่อยใจว่ะคุณผู้ชม
นี่ เอ้ยชายบัตเตอร์
ผมไม่เล่น
เสียงเขาเป็นยังไง
แลกกระสุนเลยแล้วกันนะ โน้ต ไปหอนาฬิกากันที่เดิม เฮ้ยทุกคนเล่นไปเล่นมาคนเหลือ11คนแล้วงง
แทบไม่ได้ยิง
คนละรู้ หล่อเท่กันเลยเจียวเชียว
เนี่ยขึ้นตรงเนี้ยน่าเกิดเยอะ
เฮ้ยเยอะตรงไหน สวย เพิ่งลงเหรอ อุ้ย
อ้าวโดนลัก
เจ็บ
เฮ้ยภูมิมันโดนชาร์จบัตเตอร์ไปนัดนึง โอ้ยพี่ภูมิชุดอ่อนใส่โคโน่ชุบ
ไม่มีคนอ่ะ เอ้ย
อ่อนให้มันก่อนแล้วอ่อนให้มันก่อนฝากไว้เฉย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้ว airdrop มันจะมาตกสองอันเลยเหรอ
อุ้ย เอาว่า
เฮ้ยเอาว่ะก็ตึง
แต่เราตึงกว่านด
ได้
วายเพื่อนตาย
อ่อนก่อน
แต่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับแม็กสิบทั้งเกมนะ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อย
บุย ปุยยุย
โอเคคุณผู้ชมไปละบ๊ายบาย